สองคนพี่น้องจะไปไหนกันคะ เออพี่อังเปาไปไหนครับ ไปเที่ยว ไปไปไป ไปฉี่ค่ะไม่ใช่ไปเที่ยว ไปฉี่พี่อังเปาไปฉี่ เช้าเช้านะคะ ไปฉี่ ไม่ต้องไปยุ่งกับพี่อูถังเลยค่ะเดี๋ยวพี่อูถังตีเอาค่ะ
ไม่ออกลูก
ไม่ต้องยุ่งกับพี่อูถังเลยค่ะ
ร้านนั้นขายแพงนะร้านนี้ ร้านนี้ขายถูกเลย แล้วก็กระบอกใหญ่กว่าด้วย
ไปฉี่ให้เรียบร้อยก่อนลูกไปเร็วพี่อังเปาฉี่หรือยังครับ อูถังทำอะไรครับอูถังครับทำอะไรครับ ดูสาวน้อยค่ะดูสาวน้อยอยู่บนแท้งน้ำค่ะ สาวน้อยอยู่บนแท้งน้ำค่ะ เห็นไหมคะ เช้าเช้า จะได้เห็นกิจวัตรเช้าเช้าของเด็กๆพี่อังเปากินขนมไหมกินขนมไหมครับโอ้โหตาวาวาวกินขนมไหมครับกินขนมไหมครับอ๋อกินขนมนะครับ เดี๋ยวกินขนมกันนะครับอ๋อเช้าแล้วเดี๋ยวกินขนมกันครับ อะไรกินขนมไหมคะกินขนมไหมคะอ๋อกินขนมเหรอคะค่ะค่ะ อ๋อ พี่อังเปาก็กินขนมเหรอครับอ๋ออะไรก็กินขนมนะคะค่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 ะสิงโตไหว้เจ้าของแม่อะค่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 ะ ใครสวยที่สุดคะใครสวยยกมือขึ้น อะไรสวยเหรอคะ จริงเหรอคะ อะไรสวยเหรอคะ ไหนให้แม่ดูซิว่าสวยจริงเปล่า อ๋อสวยจริงอ๋อสวยจริงสวยจริงสวยจริงอ๋อสวยจริงเหรอคะเออสวยจริงค่ะแม่หนูสวยจริงค่ะโอเคค่ะสวยก็สวยค่ะ ไปเลยเดี๋ยวแม่เอาน้ำล้างพื้นก่อน พี่อังเปาอย่านั่งอย่างนี้ครับ แม่เอาน้ำล้างพื้นก่อนค่ะ เดี๋ยวให้ดูสาวน้อย สาวน้อยร้อยช่างของแม่ รับเงิน ทำอะไรคะ อยู่บนที่สูงเลยเหรอคะ อ๋อทำอะไรคะรับเงินทำอะไรคะ เดี๋ยวทำตาแวววาว พี่อูถัง พี่อูถังครับ หาแม่หน่อยครับ หลบ พี่อังเปาไปยังเข้าบ้านยัง เข้าบ้านยัง เอาไปแล้วเข้าบ้านพี่อังเปาต้องลงมาก่อนครับ เดี๋ยวแม่จะได้ล้างพื้นพี่อังเปาลงมาก่อนครับเดี๋ยวเปิดบ้านครับ ครับลงมาก่อนครับเนี่ยน้องยังรู้เรื่องเลยเร็วๆเข้า ครับเก่งครับ ผู้ถังไปไหนครับ ไปไหนครับ วันนี้จะไปดื้อไหนครับยังกับหมูอะค่ะ ดูดิยังกับหมูตอนนะมาเฟีย ตัวใหญ่มากค่ะ มันเข้ามันเข้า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 มันเข้าเข้ามันเข้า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  มันเคี้ยวแม่มันเคี้ยวค่ะ แม่มันเคี้ยว มาพี่อูถังกับน้อง ไอพี่อูจีกับน้อง โอ้เหรอเหรอเหรอจะไปฟัดเขาเหรอคะลูก ทำท่าจะไปฟัดเขาเห็นไหมคะ นะทำท่าจะไปฟัดเขาดูเอาเถอะ แม่อยู่ก็จะไปฟัดเขาเหมือนค่อยเอา เปรียบเทียบกับตัวน้อง อย่านะแม่อยู่นะคะ แม่อยู่นะคะพี่อุจี ต่อตุง มีใครขี้ป่ะ ไม่มี ต้องคอยตักค่ะ แมวเยอะต้องคอยตักออก เช้าเช้า แม่ไปดูข้างในต่อวันนี้ลมลมดีค่ะแต่ถามว่าหนาวไหมไม่หนาวหรอกแต่ลมดี มันเข้าเข้ามันเข้าเข้ามันเข้าเข้ามันเคี้ยวลูก <laughs> มันเคี้ยวลูก มันหนีได้หนีได้หนีได้หนีเสือดำของแม่เสือดำเสือดำเสือดำ แม่มันเคี้ยวเช้าเช้า สิ่งประดิษฐ์ของแม่ สิ่งประดิษฐ์แม่ทำเอง เชือกแบบเชือกโอเคมากอะค่ะ เชือกแบบเชือกเรือที่เหนียวเหนียวเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เชือกป่านนะเชือกเรือที่เหนียวเหนียวทำ ทำยังไงก็แบบดีมากอะ รับเล็บดีมากอะ แต่ดำทำให้แม่ดูสิ โอ้ยรับเล็บสิรับเล็บ รับเล็บให้ดูสิเป็นพรีเซนเตอร์สิลูก ไม่มีไม่เป็นให้ดื้อ จะให้เสือดำทำให้ดูซะหน่อย ละ เช้าเลยให้ดู เหมือนหมูไหมคะ หมูอ้วนหมูอ้วนของแม่เนี่ย หลามเงิน แม่ต้องทำเสียงอ่อนเสียงหวานกับลูกสาวค่ะ <laughs> ลูกชายมันขี้ดื้อต้องทำเสียงดุดุกับมันดื้อ ดูดิดูขี้ตาขี้หูขี้ตาน้ำตาไหลไง แม่เข้าบ้านไปดูน้องก่อนเออแม่เข้าบ้านไปดูน้องก่อน อ่ะเฮ้ยไอ้ขี้ดื้อ ไอ้ขี้ดื้อค่ะ แม่ไปก่อน ไปดูข้าวหอม